และแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่สะพานมิตรภาพไทยลาวนะครับ ตอนนี้เรากำลังจะข้ามไปฝั่งลาวนะครับผมอ่า เขาบอกว่าเราต้องไปขึ้นรถ ที่เช่าไว้นะครับ จะมีน้องแต้มน้องตองแล้วก็พี่รุ้งมาเช่าไว้ตั้งแต่เช้าแล้วนะครับ ก็เลยอดไปเที่ยววัดแก้วกู่ตั้งแต่เช้ากับเรานะครับผม อ่าและแล้วน้องตองนะครับ ก็มาอุปถากพระอาจารย์แล้วนะครับผม ทุกคนรู้สึกดีใจที่จะได้ไปลาวนะครับ
พาทัวร์นะครับ ประเทศลาวนะครับ
พี่ระวังโดนปล้นนะก็นึกว่าเป็นทองแท้นะเนี่ย
ขนาดกับสะพานประเทศไทย เดี๋ยวเฮาสิไปประเทศลาวนะครับ ตอนนี้
ครับ
จะมีหยังก็ถามไกด์ได้นะครับ
โอเคเลย
เดี๋ยวจะพาไปนะครับ
ไกด์คนนี้นี่ลาวจริงๆเลยนะครับ
อ่าเป็นไกด์เทื่อแรกนะครับ
ไกด์เถื่อแรกด้วยนะครับ ตอนนี้กำลังทำการแจกจ่ายบัตรคนต่างด้าวเข้าแดนนะครับ อ่า ดูสิครับ แล้วก็มีคุณแม่ท่านหนึ่งนะครับ
อันนี้เป็น
เป็นไงครับ
ไกด์นะครับ ไกด์ก็จะมีบัตรนี้นะครับถึงเข้าได้นะครับ
อ๋อ ต้องมีบัตรนี้ด้วยนะครับ เยี่ยมเลย
ก็ ถ้ามีต้องเก็บบัตรให้ดีนะครับ ถ้าเราไม่เก็บบัตรไว้เนี่ย เราจะกลับประเทศไทยไม่ได้
เราจะกลับประเทศเราไม่ได้ด้วยนะครับ
ครับใช่แล้วครับ ต้องฝากถึง ทีมงานด้วยนะครับ
ครับผม
เราต้องมีบัตรเก็บไว้อย่าให้หาย แล้วก็สิ่งไหนที่ควรนำไปไม่ควรนำไป เราก็พิจารณาให้ดีนะครับ
ครับผม ขอบคุณมากครับไกด์
ครู่เดี๋ยวสักครู่หนึ่งจะมีไกด์ ท่านหนึ่งพาไปด้วยนะครับ
ครับผม อ๋อ มีไกด์นำทางอีกท่านหนึ่ง
อันนี้นี่เด็กติดยา
<laughs> นี่เด็กติดยานะครับ ดูหน้าตาเขาซะก่อนนะครับ ตอนนี้ก็ติดยานะครับ <laughs>
เราจะไปสแตมป์ขาเข้าค่ะ
คนนี้แมนมากเลย
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวรอรถ
แล้วก็ไปฝั่งนู้นเราจะเสียค่าเหยียบแผ่นดินแปดสิบบาท
เขาเป็นน้อง น้องชาย
คนนี้แมน
ปกติมันจะ
ใช่ คนนี้อะ
แค่วัน ธรรมดา
sexy boy เปล่าครับคนนี้ <laughs> สวัสดีหนองคาย สบายดีหนองคายนะครับ ตรงนี้เป็นด่านจุดคนเข้าเมืองหนองคายนะครับ เขาบอกว่าให้เรามาสแตมป์บัตรก่อนนะครับผมก่อนที่จะเข้าไปแหม ก็ไม่รู้ว่ายังไงนะครับ ทุกคนรู้สึกตื่นเต้นที่จะได้ข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็ไม่รู้ว่ามันมีอะไรที่นู่น มาม่าจะขายซองละสามบาทหรือเปล่าก็ไม่รู้ <laughs> คนนี้สาวลาวหรือว่าสาวไทยครับ
สาวลาว
สาวลาวนะครับ
ค่ะ
มาเที่ยวฝั่งไทยนะครับคนนี้
อ๋อจะไปเที่ยวฝั่งลาว
เอาเหรอ เอาอยู่บ้านตัวเองจะไปเที่ยวบ้านตัวเองอีก
ก็ไม่เคยไป
อ๋อ จะพา
อยู่อยู่นานแล้วอ่ะ
พาคนไทยมาเที่ยว
ก็คือเผอิญว่ามาเป็นคนไทยนานแล้วก็เลยจะกลับบ้าน
อ๋อ กลับบ้าน ยินดีครับ ยังไงก็ให้เดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพแล้วกันครับ
แต่วันนี้คนละเท่าไหร่
สามสิบบาท
คนละสามสิบ ทำที่อำเภอ
ฮะ
ทำที่ไหนสารกลาง
จำที่โอท็อป
โอท็อป โอท็อปหนึ่งผลิตภัณฑ์หนึ่งตำบลเนี่ยนะ ไปไปทำที่นู่น
ตอนนี้เราก็กำลังเข้าแถวนะครับแสมบัตรเพื่อจะเข้าเมืองกันนะครับผม
ยิ้มนะครับหนึ่งสอง อ่าโชว์บัตรต่างแดนครับ
<laughs> คือตอนนี้สาวๆกำลังจะกลับบ้านกัน <laughs> จะได้กลับบ้านแล้วก็เลยยิ้มแย้มแจ่มใสกันนะครับ <laughs> สาวๆจะกลับบ้านกันนะครับ ก็ให้เดินทางโดยปลอดภัยนะครับ <laughs> ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพ นี่ก็เป็นบ่าวลาวนะครับบ่าวลาว <laughs> เอาไปมาแล้วเหรอ <laughs> ยินดีต้อนรับครับ
แล้วกลับมาแล้ว สนุกมากเลย
เอาหนุ่ย ไปมาแล้ว ตอนนี้เราข้ามมาถึงอีกฝั่งหนึ่งแล้วนะครับ เราจะเห็นว่าตัวอักษรของที่เนี้ยไม่ใช่ตัวภาษาไทยแล้วนะครับผม
ไทยแลนด์ครับแบบภาษีอะไรนี่ แล้วก็อะไรเทฮอสอะไรสักอย่าง
S เค เอส อะไร
รู้สึกตื่นตื่นตุ้นมากเลยนะครับ มาที่นี่
ตื่นตุ้นไหมดูสิ
ตื่นตุ้นตื่นตุ้น
ไม่ เราอยู่ต่างประเทศแล้วตอนนี้
ตอนนี้เรามาเที่ยวต่างประเทศกันแล้วนะครับโอ้ยไม่เหมือนประเทศไทยเลย
ไม่เหมือนประเทศไทยเลย
<laughs> รู้สึกตื่นตุ้นกันทุกคนเลยนะครับ
ตำรวจ ตำรวจ police เขาเขียนอย่างนั้นตำรวจ
ตำรวจ ตำรวจ
ตำรวจ ตำรวจนะคะ
<laughs> โอ้ตำรวจบ้านเขาจะใส่ชุดอีกสีหนึ่งนะครับ ไม่เหมือนสีบ้านเรา
เขียว เขียวขี้ม้า
ไปกันไปกัน เอาละแก๊งนั้นไม่มา โอ้โห แค่เห็นขนมปังแล้วก็ อิ่มข้าวแล้วนะครับ ไม่อยากกินข้าวแล้ว
ขนมปังฝรั่งเศส
สวัสดีครับท่านผู้ชม ตอนนี้เราก็มาถึงที่วัดพระธาตุหลวงของ เอ่อเวียงจันทร์นะครับผมจากประเทศลาวนะครับ ที่นี่อากาศ ร้อนมากๆเลยนะครับ แต่พวกเราก็ยังดันด้นมากันอยู่นะครับผมเออ คำว่าดันด้นนี่คือมาด้วยความสมัครใจหรือว่ามาด้วยความ <laughs> บังคับหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ <laughs> แต่ยังไงก็ที่นี่ก็สวยเหมือนกันนะครับผมบรรยากาศดีมากๆเลย ถ้าอากาศไม่ร้อนขนาดนี้นะครับ ขอเข้าร่มก่อนละกันนะครับ ตรงมุมนี้เป็นมุมที่ดูสวยที่สุดนะครับ
จริงเหรอ
เพราะว่าแดดมันสะท้อนมาจากด้านหลังนะครับ อ่า ถ้าใครมายืนตรงนี้สักคนหนึ่งเนี่ย รูปจะออกมาสวยมากเลยนะครับ นั่นคือไกด์ของเรานะครับ ไกด์ประเทศลาวนะครับ แล้วก็มีสาวลาวอีกคนหนึ่งไปประกบนะครับ เป็นไงบ้างครับสองคนนี้ สวยจริงนะครับแต่แดดร้อนไปนิดนึง
สวยด้านไหนครับพี่ด้านหน้าหรือว่าด้านหลังครับ
<laughs> สวยด้านหลังนะครับคนนี้ <laughs> อ่าด้านหลังสวยครับด้านหลังสวย
เอ้าตากล้องมาหรือยัง
นี่นะครับก็คือพิพิธภัณฑ์นะครับหอพระแก้วนะครับผม ซึ่งเป็นจุดที่สองที่เรามาเที่ยวกันนะครับผม
นี่ตอนนี้เราก็มาถึงพิพิธภัณฑ์
หอพระแก้วนะครับผม
อ๋อหอพระแก้วแล้วใช่ไหมคะ
เดี๋ยวเราตามทางไกด์มาเลยนะครับ
ดีเลยครับ
นี่เราจะเริ่มเข้าสู่ประตูนะครับมันบอกว่าโน
โนอะไรครับ โนพระ
โนพระแก้วนะครับ
โนพระแก้ว
หอพระแก้ว
หอพระแก้วนั่นเองนะครับ
ที่ตาลายหน่อย
<laughs> หอของเรา นี่ก็คือพระธาตุศรีเมืองนะครับผมอ่า
ด้านใน ข้างในจะมาไหว้ไหม ด้านโน้นด้านนี้
เขาบอกว่าที่วัดแห่งนี้เนี่ยขออะไรก็ได้นะครับแต่อย่าขอเรื่องความรักนะครับอ่า ก็ไม่รู้ว่าประวัติความเป็นมาเป็นยังไงนะครับของความรัก
ไหว้ด้านหน้าเลยครับ ขอพรเดี๋ยวถ้าสำเร็จสำเร็จแล้วก็กลับมาหาด้วยนะ
เราจะขอเรื่องความรัก เราจะขอเรื่องความรัก
ขออย่าให้มีคนรักรักขโมยก่อนไป
ชื่อวัดว่าวัดศรีเมืองนะครับวัดศรีเมือง ก็เหมือนกับวัดไทยของเราทั่วไปนี่แหละครับผมอ่า พระพุทธศาสนาก็มีความเจริญรุ่งเรืองมาแต่ก่อน ในประเทศลาวนะครับเผลอๆที่นี่อาจจะเจริญกว่าที่ประเทศไทยด้วยซ้ำอ่า ตอนนี้เราก็จะเข้าไปไหว้พระในโบสถ์กันนะครับผมไปดูว่าพระข้างในนั้นสวยแค่ไหนนะครับ ข้างในนั้นเป็นพระมรกตนะครับ สวยมากเลย เขาบอกว่าให้เรานะครับตั้งจิตอธิษฐานดีให้มั่นนะครับผมเราก็จะสามารถยกหินก้อนนี้เนี่ย ขึ้น ในแนวที่ตั้งฉากกับพื้นโลกนะครับผมอ่า สิ่งที่เราอธิษฐานจิตไปก็จะสำเร็จผลนะครับผมอ่า จริงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับก็ขึ้นอยู่กับ ความตั้งใจของคนคนนั้นด้วยนะครับผม ยกไม่ขึ้นนะ จะยกขึ้นหรือเปล่า โอ้โห ต้องใช้แรงเยอะมากเลยนะครับ ถ้ายกครั้งหนึ่งขึ้นแล้วเนี่ย แล้วก็วาง จากนั้นก็ให้เราอธิษฐานจิต ยกอีกครั้งหนึ่ง อยู่ๆก็ไม่ขึ้น
เดี๋ยวได้นะ มันหนักกว่าเดิมอ่ะ หรือว่าตอนแรกออกเยอะไปแรงหมด
เกิดอะไรขึ้นครับ พี่ลุงบอกว่าหนักกว่าเดิมอีกนะครับ อ่ะ ทีนี้ให้นักวิทยาศาสตร์ของเรานะครับ ลองเทสดูนะครับผม ปรากฏว่าน้องเขาก็ยกขึ้นได้จริงนะครับ อ่ะ มีการเปลี่ยนท่าด้วยนะครับ โอ้โห หรืออาจจะเป็นเพราะว่าผู้หญิงกำลังไม่พอหรือเปล่าครับ พี่เต่าลองยกดูสิครับ เอา เอาฝั่งนู้นก็เสี่ยงเซียงซีกันต่อไปนะครับ เสี่ยงเซียมซี ขอโชคขอพรกันไปนะครับ ยังไงก็ให้สมความตั้งใจแล้วกันนะครับ สาธุ
ยักษ์ครุฑ
นาคครุฑยักษ์
ครุฑนาคยักษ์คนทาน
ครุฑนาคยักษ์คนทัน
นั่นครุฑ อันนี้นาคนี่มีหัวงูด้วย ยักษ์คนทัน ถ่ายคน
โดมาถ่ายคอหนู
นี่มาดู หัวหัวงูเร็ว
ยังก็ไม่เคยมาเนี่ยเนาะ เอาจริงเหรอ
<laughs>
อยู่หนองคายตั้งหลายวันมานี่มาถ่ายรูปกัน ฮะ ถ่ายอยู่ไหนฟางอยู่ฝั่งนี้มา มามา
ถ่ายรูปกันดีกว่านะครับ
ยืนก่อนยังยืน
โจมาดูคน
เราทิ้งกางเกงยีนไปตั้งแต่ เฮ้ยเป็นนิ้วจริงนะพี่นะเขาป้าแบบคล้ายนิ้วเลยสุดยอดมากเลยอ่ะเก่งเนาะ เออเหมือนนิ้ว เฮ้ยทำไมทำไม ในทำไมสามพระบาทของพระพระพุทธเจ้าเป็นสาม พี่แล้วก็ดูนะนิ้วของท่านอ่ะเรียง ใช่ แต่ที่จริงมันห้านิ้วเลยไม่ใช่เหรอ มันทำน้ำให้กินร้อนได้ด้วยนะ เอ้ย อ่านเล่มไหน กำแพงกับพระธรรม ต่างก็ได้ คอแตก บังคับให้พวกข้างคอแตกแยกพระศาสดาถือความละอายจึงได้ไปจำพรรษาอยู่ที่วัด นัก ตะวัน โดยพยาช้างปาริ ระยะ กะบนนิบัติเท้าค่ำ โดยพระธรรม ทะเลาะกันเนี่ยเกี่ยวกับ
สวยดีเนาะ เหมือนกับเรามาท่องในพระไตรปิฎกอะไรอย่างนั้นนะครับ เขาสร้างไว้ให้เราได้ดูกัน <laughs> นี่ถ้าเราอ่านพระไตรปิฎกมาก่อนนะ เรามาดูแป๊บเดียวเราก็จะรู้เลยนะครับว่าอะไรคืออะไรนะครับ อืม
แต่ปรากฏว่าเรายังไม่ได้ศึกษาพระไตรปิฎกสักเท่าไหร่เราก็เลยยังไม่ค่อยรู้เลย
<laughs>
แม่ก็ต้องพกหลวงพี่
ด้านซ้ายมือนี้นี่เองนะครับ นรกสวรรค์ อ้าว นี่คือปากของ ปากอะไรอ่ะ ปากลิงหรือเปล่า ใหญ่ เดินเข้าไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะเจอ
มันเป็นอะไรอะ วัฏจักรชีวิต
อ๋อดูข้าว
ข้าวต้นกลับเดี๋ยวดูข้าวต้นกลับ
จะ
รู้ได้ไงอ่ะ
ชวดหนูขาน
บอกว่าเกิดปีกุล
เรียงกันเลยเหรอ
สองเจ็ดก็ชวดดิ
กุล
เอ้า ไม่รู้เรื่องเลย
เกิดปีกุล
ปีกุลก็ปีหนูอะดิ เหรอ
เจ็ดก็ชวดดิ
กุล
ก็เนี่ยสองแปดฉลู
ปีกุล
สองเก้าปีขาน
นี่สวยมากเลย
สาม
คนคน
บอกว่าเกิดปีกุล
เขาบอกว่ามีรังผึ้งด้วยนะครับมาสร้างรังไว้ตรง
โทรไปถามพ่อเลย
นับเป็นหรือเปล่าเนี่ย
พระพุทธรูปที่ท่านยืนอยู่ครับ
บ้านฉันนับเป็น
ไม่เป็นนับแปลกแล้วเนี่ย